ทำไมตอนนี้ GoNoGuide ยังไม่มี plan จะไปต่างประเทศสักที คลิปนี้เอาขอปลอมตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวรู้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวล้วนๆนะ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไร ฉะนั้นใครไม่สนใจก็ปิดไปก่อนก็ได้ แค่ว่ามีหลายคนถามมา ไม่ต้องปลอมตัวละ เมื่อไหร่คุณออฟกับคุณจี้จะไปต่างประเทศอีกอะไรอย่างนี้วงเล็บเพิ่งกลับมาตอนกลางเดือนมิถุนายนนะ ตอนแรกกลับมาก็ไฟแรง กลับมาเตรียมเอกสารทันที กลับมาวันที่สิบห้าได้ไปขอวีซ่าที่เชียงใหม่วันที่ยี่สิบสี่ไม่ใช่เดือนที่แล้วมิถุนา แล้วเดือนนี้เดือนอะไร ต้นเดือนกันยาสองเดือนครึ่งแล้วนะครับ ใครจะไปรู้นะ ก็ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ยื่นวีซ่าเชงเก้นได้แค่สองที่ใช่ไหมอืมนั่นแหละ ก็เราไม่นึกว่าจะนานขนาดนี้ ที่มาของอันนี้คือเรายังไม่ได้วีซ่าสักทีหนึ่งตอนนี้เพราะตอนแรกคือไฟแรง เดี๋ยวมาพักสักสามเดือนกว่าเนาะเดี๋ยวก็ไปอีกช่วงก่อนหน้าหนาวหรืออะไรเงี้ยปรากฏว่าตอนนี้ชักจะหมดอารมณ์ <laughs> ได้วีซ่าช้าด้วยแหละ เห็นประกาศของศูนย์รับยื่นวีซ่าของประเทศนี้ คือไม่อยากจะบอกประเทศอะไร เป็นหนึ่งในประเทศที่เราเคยไปในทริปที่แล้วละกัน จบนี้ให้เลือกสองประเทศนะนะก็ยอมรับว่าก็โรคจิตเอง แทนที่จะขอกับประเทศเดิมที่ออฟเคยขอมาแล้วสองรอบนะ คือเดี๋ยวจะคนคนเขาจะหาว่าโอ้ไหนพูดเรื่องวีซ่าเนี่ยขอแต่ประเทศเดิมๆเราก็เลยลองของครับลองของแล้วก็เจอดีนะครับ เพราะว่าเขาเขาเฮี้ยนจริงๆเออวันนี้เห็นประกาศของเขานะครับ ทางศูนย์รับยื่นวีซ่าประเทศนี้ มันยาวแหละแต่มีอยู่ประโยคนึง ขอพูดภาษาอังกฤษนะ เพื่อให้เพื่อนๆช่วยตีความนะครับ Application will be taken charge closer departure time ยังไงวะ ใบ application ก็คือใบสมัครใช่ไหมไอ้ taken charge นี่แหละไม่ค่อยแน่ใจ ตอนแรกก็ฟังดูก็นึกว่าเขา confirm เนาะว่าจะได้ใกล้วันเดินทางทุกคนแน่นอน closer departure time ไง พอตีความอีกทีนึงไม่ใช่ ไม่ใช่ ใบสมัครจะถูกพิจารณาให้กับคนที่ใกล้วันเดินทางก่อน คือพอเรารอนานแล้วเราก็เลยไปค้นดูไง ก็มีชื่อเสียงของเขามาอยู่เรื่อยๆนะ ว่าแบบว่าท่านใหม่วงเล็บหลายปีแล้วเนี่ย ท่านเปลี่ยนนโยบาย ท่านจะทำให้กับคนที่ใกล้เวลาก่อน เราก็ไม่เชื่อ แต่เราก็ตามตามตามมาหลายรอบแล้วนะ ก็ไม่มีคำตอบอะไร บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุด ก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย คือคิดดูว่าถ้าเกิดว่าปิดชื่อประเทศไปนึกว่าประเทศไทยเนี่ยนะ คือ Thailand Pass อะก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งตอนนี้เลิกไปแล้วเนี่ยเคยเป็นก็คือจะทำให้คนที่ใกล้วันเดินทางก่อนดังนั้นเรายังพูดเลย ขอล่วงหน้านานๆยา ไปขอตอนสักอย่างมากหนึ่งเดือนล่วงหน้า ไอ้นี่เราก็ไม่นึกว่าเออประเทศนี้กับไทยแลนด์นี่จะหมายถึงก่อนหน้านี้จะใช้นโยบายเดียวกัน <laughs> ก็กลายเป็นว่าเออเราผิดเองเราผิดเองเออกูผิดที่ขอล่วงหน้าตั้งสามเดือนกว่า เพราะเรากำหนดการในใบสมัครจะเป็นหนึ่งตุลาเออแล้วเราขอยี่สิบสี่มีนาเราก็นึกว่าเออเออเดี๋ยวแค่สักอย่างมากแล้วไม่เกินเดือนนึงนะเพราะว่าขอเชียงใหม่ด้วยมันคงจะนานกว่า ก็คงได้วีซ่ามานอนกอดเสร็จแล้วก็เออรอวันเดินทางจะไปเนาะเตรียมตัวค่อยๆกระดึบกระดึบกันไป ปรากฏว่า รอมานานนี้ไม่มีกระจิตกระใจจะเตรียมอะไรเลยฉะนั้นต่อให้ได้ก่อนวันเดินทางจริงก็คงไม่นาน แล้วก็เราขอวีซ่าเป็นแบบวีซ่าหนึ่งปีด้วยเราเคยขอมาหลายครั้งเราก็เลยมีสิทธิ์จะขอวีซ่าหนึ่งปีอีกครั้งที่แล้วเราก็เคยได้แต่เราชักจะไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาจะให้หนึ่งปีเราอีกเหมือนที่อื่นหรือเปล่าเพราะว่ามีตัวอย่างของคนหนึ่งที่เคยคอมเมนต์มาบอกว่าเออเขาก็ไปประเทศนี้แหละแล้วเขาก็ plan ออกนอกเขตเชงเก้นไปโครเอเชียแล้วก็กลับเข้ามาประเทศนี้อีกก็คือเขาควรจะได้ multiple เขาออกนอกเขตแล้วกลับเข้ามาอีกมันควรจะได้หลายครั้งเขาดันได้แค่ซิงเกิลเราก็เลยบอกว่าเออฉันขอหนึ่งปีแล้วฉันได้แค่ เก้าสิบวันตามแผนที่ฉันส่งไปเนี่ยคือขอท่องเที่ยวแหละเออมันไม่ไม่ค่อยมีอารมณ์ไปหนึ่งตุลาแล้วตามของเดิมอะไรอย่างเงี้ยท่านั้นตั๋วเครื่องบินก็แพงก็เลยกลายเป็นว่าขอหนึ่งปีเพราะว่าเผื่อจะได้เลื่อนถ้าได้เก้าสิบอีกนี่จบเลยคือตอนนี้ไม่เตรียมอะไรเลยทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ด้วยเพราะว่ารอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยหวั่นๆอยู่ว่าจะได้ตอนไหนกำหนดหนึ่งตุลาไว้ตอนนี้สิบกว่ากันยายนแล้วยังเงียบอยู่เออแล้วจะได้แบบไหนคนเพิ่งขอแรกๆอาจจะแบบว่าเออทำไมเอาเป็นเป็นปีเลยเหรอเขายังจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้อะไรนี่มันกี่หลายรอบแล้วมันก็จะได้แบบไหนอะได้แค่เก้าสิบหรือว่าจะได้ ปีนึงจริงๆขอไป ห้าปีด้วยซ้ำ <laughs> เผื่อเผื่อฟุกได้มากกว่าหนึ่งปีไงแต่เกิดได้มาแบบสั้นๆก็ก็คง ไม่รู้เหมือนกันนะครับอาจจะต้องรอขอใหม่อีกหรืออะไรอย่างนี้ก็ทำให้ plan นี่มัน change ไปหมดเลยกลายเป็นว่าไปเที่ยวแถวๆนี้ก่อนแล้วก็คิดไปเรื่อยๆว่าจะไปตอนไหนดีแล้วขึ้นอยู่กับว่าจะได้วีซ่าแบบไหนด้วยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่มาว่าเออทำไมยังไม่ได้ไปสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออวันนี้มามาคุยเล่นๆขอประเทศเนี้ยก็ อย่าขอล่วงหน้าละกัน ขอให้เอาใกล้ๆอ่ะอย่างมากไม่เกินหนึ่งเดือนนะนะ
ใบ้ใบ้ได้ไหม
ใบ้ได้ไหมเหรอเป็นหนึ่งในประเทศที่เราเคยไปครั้งที่แล้วซึ่งไม่ใช่ประเทศที่เคยขอมาแล้ว ขอมาแล้วก็มีพี่พี่มันกับพี่วิทย์ เออเหมือนเหมือนชื่อคนไทยอ่ะพี่มันกับพี่วิทย์เราเคยขออันนั้นอ่ะเขาโอเคแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็มีพี่มันอยู่ด้วยแต่อีลี่เนี่ยเรานอกใจพี่มันถ้าเราขอพี่มันเหมือนเดิมเนี่ยเราป่านนี้เรากำลังคงกำลังเตรียมตัวจะไปแล้วแหละคงไม่หมดอารมณ์แบบนี้นะเราก็ไปติดใจ
แต่
อีลี่ขึ้นมาก็เลย <laughs> เลยโดนของดีฉะนั้นใครจะไปอีลี่เนี่ยคือขอได้แต่ว่าเขาบอกแล้วอ่ะจะทำให้พวกใกล้ก่อนน่ะก็คิดดูแล้วกันสมมุติว่าคนนึงเนี่ยนะขอล่วงหน้าสามเดือนแต่ว่ามีคนนึงบอกว่าเออท่านทูตเดี๋ยว อีกสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์น่ะจะไปแล้วอ่ะเอาท่านทูตบอกว่างั้นทำให้ไอ้คนใกล้กว่าก่อนไอ้คนขอล่วงหน้าหน่อยเลยเดี๋ยวอ้าปากค้างเอาจ่ายเท่ากันไม่ใช่เหรอเออเหมือนเหมือนหรือว่ากินอาหารเนี่ยเพิ่งเที่ยวยุโรปมาเสร็จเนี่ยกินอาหาร อันเนี้ยกำลังติดใจเลยสั่งชามถัดไปปรากฏว่ารอมาชั่วโมงหนึ่งเว้ยกูไม่อยากแล้วตกลงจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ก็บอกว่าทำให้คนอื่นก่อนให้หมดแล้วก็มาทำให้คุณทีหลัง <laughs> เขาไม่ผิดอะไรหรอกเราอ่ะมันโง่เองที่ที่ไปนอกใจพี่มัน